ผมตื่นเต้นมากเลยครับ รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
เอาผู้เข้าชิงก่อนนะครับ
เข้าชิงครับ
ครับ
หนูลุ้นเลยเมื่อกี้นี้
ขอโทษด้วยครับผมลนมากเลย ผู้เข้าชิง
ค่ะ
ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่
รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress
ฉันเป็นคนฆ่าพ่อ
มนัสนันท์ พันเลิศวงศ์สกุลจากภาพยนตร์เรื่องพญาโศกพิโยคค่ำ
ร่างทรงเหรอหนูว่ามันไร้สาระ
นรินยากุลมงคลเพชรจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง
ขอบใจด้วย
อิสยาฮอสุวรรณจากภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อย
ซื่อจริงใจ
พิจักขณาวงศารัตนสินจากภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อย
มักเมา
ผักกาดขอ
พีชยาวัฒนามนตรีจากภาพยนตร์เรื่องใสหัวไปนายส่วนเกิน และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress
และผู้ได้รางวัล ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ คุณนรินยากุลมงคลเพชรครับ
เรียนเชิญรับรางวัลได้เลยนะคะ
เชิญคุณนรินยากล่าวอะไรสักหน่อยครับ
เย้ <laughs> ดีใจจังเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นขอบคุณคณะกรรมการนะคะที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับหนูนะคะหนูก็จะตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็พัฒนาการแสดงไปเรื่อยๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณ GDH นะคะขอบคุณ Showbox ค่ะที่ให้โอกาสนี้นะคะให้หนังไทยของเราได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณโต้งบรรจงนะคะ <laughs> ที่เลือกให้หนูได้รับบทมิงนะคะหนูก็ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากสุดๆไปเลยค่ะแต่ก็ผ่านมันมาแล้วนะคะอยากขอบคุณทีมงานร่างทรงทุกๆท่านด้วยนะคะถ้าไม่ได้พี่ๆทุกท่านนักแสดงทุกท่านรางวัลนี้ไม่มาอยู่ในมือหนูแน่ๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วขอบคุณคุณเบิ้ล ปทุมราชด้วยนะครับ ที่มาช่วยประกาศรางวัลให้นะครับ คุณยดาอย่าเพิ่งลงนะฮะขออนุญาตสลับตำแหน่งกับคุณเบิ้ลสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะให้เป็นผู้ประกาศรางวัลต่อไปต่อเลยนะครับ และรางวัลต่อไปนะครับ คือรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมครับ ขอเชิญคุณยดาครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor อิชนกร พึ่งเกียรติรัศมี จากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings อารักษ์ อมรสุภสิริ จากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings
ผมจะรับผิดชอบเองทุกอย่างครับพ่อ
เพชรทายวงคำเหลา จากภาพยนตร์เรื่อง คุณชายใหญ่
โถท่านพ่อ
จิรายุตั้งศรีสุข จากภาพยนตร์เรื่อง อโยธยามหาละลวย
มันพิสูจน์ได้ว่าข้าเป็นมะเร็ง
อนันดา เอเวอริงแฮม จากภาพยนตร์เรื่องไสหัวไปนายส่วนเกิน
น่าสนใจดีนะครับ
และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor
ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณอิชนกร พึ่งเกียรติรัศมีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เชิญรับรางวัลได้เลยนะคะ เชิญกล่าวอะไร
ขอแสดงความรู้สึกอะไรสักนิดหนึ่งครับ
โอ้ ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับของเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 นะครับขอบคุณที่ ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ ขอบคุณเนรมิตหนังนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับถ้าไม่มี ทุกคนที่แบบขมักเขม้นทำงานงานก็คงออกมาไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณพี่พุทธ มากๆเลยนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็แค่ ผมก็แค่อยากจะ เติมเต็มความฝันของ ผู้ชายคนหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็แค่อยากเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพี่อันนี้เหมือนเดิมนะพี่ให้พี่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เราขอเชิญทั้งสองท่านถ่ายภาพคู่ร่วมกันบนเวทีหน่อยนะครับ ทั้ง